ประวัติพี่เนี่ยพี่ไม่เคยมีเรื่องทุจริตแม้แต่เล็กแม้แต่น้อยพี่ไม่เคยถูกอภิปรายไม่วางใจไม่เคยถูกกระทู้ยติในเรื่องความโปร่งใสในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์หรือการทุจริตเลย
อืม อืม ครับ อืม
จุดยืนของพรรคไทยสร้างไทย
อืม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่การรณรงค์ในการเลือกตั้งเราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาหนึ่งครั้งนะ
ครับ
ก็คือสามปีสองปี
อือฮึ
ตั้งพรรคมาประมาณสามปีเนาะ
ครับ
ก็ยังถือว่าน้องใหม่อยู่แต่ตัวพี่เองมีประสบการณ์และตัวพี่เนี่ยพี่คิดว่าพี่ตั้งแต่ทำงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยพี่ยืนในฝั่งประชาธิปไตย
ครับ
ไม่เคยที่จะไปสนับสนุนหรืออะไรกับเผด็จการเลย
อ่าไม่เคยข้ามไปเลยนะครับ
แล้วอันที่สองถูกยังไงก็อยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะถูกการเสนอมากมาย
ครับ ครับ อือฮึอือฮึ
อันที่สองก็คือประวัติการทำงานพี่สามสิบสามปีไม่มีเรื่องทุจริต
อืม
นอกจากตอนที่ถูกถูกกันจะว่ากันแกล้งก็ได้เนาะในช่วงรัฐประหารปีสี่เก้าซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยปปช.ก็มีมติออกมาว่าพี่บริสุทธิ์เป็นเอกฉันท์ด้วยนะคะแล้วก็พี่พี่ดำเนินการฟ้องกลับ
ครับ อืม อืม
ปปช.บางท่านที่ใช้หลักฐานเท็จมากล่าวหาพี่นะคะดังนั้นประวัติพี่เนี่ยพี่ไม่เคยมีเรื่องทุจริตแม้แต่เล็กแม้แต่น้อย
ครับ อืม ครับ
ทำงานมาสามสิบสามปีด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ถือคำมั่นกับประชาชนเป็นสัญญาประชาคม
อืม อืม
พี่ไม่เคยถูกอภิปรายไม่วางใจไม่เคยถูกกระทู้ยติในเรื่องความโปร่งใสในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์หรือการทุจริตเลย
อืม ครับ อืม
นั้นพี่คิดว่าสองเรื่องเนี่ย
อืม
จุดยืนในด้านประชาธิปไตยกับเรื่องความสุจริต